ใครมีแบบนี้นะใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับชุดละหลายหลายหมื่นบาทนะครับหลายหลายหมื่นบาทส่งมาได้เลยนะครับและก่อนที่รับชมคลิปนะครับใครที่จะส่งพระมาขายผมนะครับค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า rcdi dot sakdaw หรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า ผมรับเช่าหลวงปู่โต๊ะและพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาตามหลักสากลนิยมทุกๆรุ่นทุกๆหลวงพ่อนะครับและพระบูชาด้วยครับ อันนี้ก็มาดู ชุดนี้เป็นชุด เขาเรียกอนุสรณ์ครบรอบหนึ่งร้อยสิบแปดปีของวัดระฆังนะครับก็จะมีเป็นรูปเหมือนสมเด็จพระอาจารย์โตลอยองค์เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะบวกกับเป็น เรียกรูปเหมือนใบโพนะครับเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนวะแล้วก็มีสมเด็จอีกสามพิมพ์
อืม
แล้วก็มีรูปเหมือน พิมพ์หนึ่งแล้วก็มีคะแนนอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดหน่อยก็ เฉพาะรุ่นร้อยสิบแปดปีถ้าเวลาไปเจอกล่องแยกเดี่ยวๆก็เล่นกันไม่ไม่แพงมาก
อืม แล้วกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้คุณหน่องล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 องว่าลองว่าลองว่ากลุ่มนี้สิครับ
ไหนชุดนี้เหรอ
กลุ่มนี้จะดูด้วยตัวรวมสักเท่าไหร่พอดูจับจ่ายใช้สอยได้แค่ไหน
อ่า ผมมะขามใบนี้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ฮะ ปกติผมไม่มะขามพระก็จะคมคม อันนี้เสียดายตรงที่ว่าบิ่นนะ บิ่นหน้าด้วยบิ่นหลังด้วย
หาดไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ก็ดูง่ายนะ อืม
คู่นี้ ผมเช่าหมื่นสอง อันเนี้ยค่อนข้างจะเสียหายเยอะหน่อย
อืม
เออคู่นี้ผมเช่าหมื่นสอง
เก่ามาก
พระพระนี้ก็จะกำไรไม่ได้เยอะมาก
เออ
นะครับ แล้วก็ อันนี้ นี่จะเป็นอ่ารูปถ่ายปีหนึ่งศูนย์นะครับก็เรียมมาแบบนี้ก็เลยขอพี่เขาแกะดูนะครับแกะดู ปกติแล้ว หน้าหลวงปู่จะต้องคมชัดเลยอ่ะ อันนี้แบบ
อันนี้เหมือนกับ
ยังยังมียัง
ไอ้พลาสติกมัน
อ่าพลาสติกเขาขุ่นมาก
มัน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 ขุ่นไงมันเนื่องจากว่ามันมันเก่าแล้วเออ
ก็เลยเก่าเก่า
สมัยก่อนเนาะผมว่ามันก็เรียบไม่ค่อยดีหรอกแตกง่ายด้วย
ใช่ครับ ใช่ ก็ขออนุญาตหลวงปู่ แกะ
จริงๆผมว่าจะไปเลี่ยมใหม่ตั้งหลายทีแล้วหลังๆก็เลยเอ๊ะ ท่านองค์ใหญ่ด้วยไงก็เลยว่าเออเอาไว้ก่อน <laughs> เปลืองทองเยอะอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้เลี่ยม ใส่ ลุยสมัยเด็กอะลุยน้ำลุยโคลนอะไรมันก็ว่ามันมันก็เลยดีตอนห่วงแตกเนี่ยมันแตกที่บ้านไงยังอยู่เลยเลยไม่ได้หล่นหายไปไหน
อืม พลา พลาสพลาสติกเก่าได้อายุมากเลยอ่ะ
เออ
อืมค่อนข้างจะต้องระมัดระวังหน่อย
อืม แวบเลยนะก็ ติกมันลานไง เรียกพลาสติกมันลาน
เฮ้ย ติกลาน ก็เหมือนเขามีพลาสติก แปะไว้ข้างหลังอีกอีกแผ่นหนึ่งมั้งเนี่ย ใช่ อ๋อเขามีพลาเขามีพลาสติก
ติดมันติดมาจากที่ นั่นละมั้ง
เขามีแผ่นพลาสติกแล้วก็เอาเอารูปทากาวติดไว้
อืมอืม
อ๋อรูปทากาวติดไว้ มันไม่ใช่อย่างที่ผมมีนะอ่ะหลังจากที่ได้ดูพระไปมากมายหลายองค์นะครับก็มีทั้งที่ทันหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ที่ไม่ได้ไม่ทันหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นพระหลวงปู่โต๊ะก็อาจจะย่อยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นพระหลักอะไรมากมายนะครับแต่ก็ชุดที่ สร้างความประทับใจก็คือชุดนี้ครับคุณลูกค้าเก่าเก็บดีเลยเป็น ชุดกรรมการของ สมเด็จพระอาจารย์โตวัดระฆังนะครับทำเป็นลักษณะของการ ที่ระลึกอนุสรณ์ครบรอบหนึ่งร้อยสิบแปดปีจากการจากไปของสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับก็จะมีเป็นรูปเหมือนรอยองค์อย่างองค์นี้นะก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนใบโพธิ์เนื้อทองคำแล้วก็จะมีสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นพิมพ์สังกตินะครับอันนี้แล้วก็จะเป็น สมเด็จปกโพของวัดระฆังแล้วก็มีรูปเหมือนกับคะแนนนะครับแล้วก็จะมีเป็นเนื้อ ด้านล่างนี่จะเป็นครบเนื้อเลยทองคำเงินแล้วก็เป็นนวโลหะนะครับอันนี้ก็คือเก่าเก็บนะครับใครมีแบบนี้นะใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับชุดละหลายหลายหมื่นบาทนะครับหลายหลายหมื่นบาทส่งมาได้เลยนะครับก็คุณสามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ติดตามชมเซียนพระหน้าตาดีได้ทาง YouTube นะครับ ส่งพระมาส่งมายังไงก็คือด้านต้นคลิปมีบอกไว้หมดแล้วส่งมาได้เลยนะครับเซียนพระหน้าตาดีสัญจรเช่าพระยินดีต้อนรับทุกท่านครับแล้วก็เดี๋ยวว่าพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีครับ